อ่ะถัดมานะคะก็จะเป็น The Fundamental Theorem of Calculus นะคะ จะมีทั้งหมด สอง part เนาะ มาดู part แรกก่อนนะคะ เราบอกว่าถ้า f เป็น continuous function นะคะ บนช่วงปิด ab เนาะ แล้วเราก็จะ define g นะคะ gx อ่ะให้เป็นฟังก์ชันเหมือนกัน โดยที่ฟังก์ชันนี้เนี่ย ได้มาจากการ integrate ฟังก์ชัน f นะคะ แล้วก็ใส่ขอบเขต a กับ x สังเกตว่า a ตัวนี้มันเป็นตัวเลขธรรมดานะคะ เป็นค่าคงที่ แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเรา integrate เสร็จปั๊บนะคะ เอ่อ integrate ตรงนี้อย่าลืมว่ามันคือสัญลักษณ์ที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วแล้วก็คือการหา area ใต้โค้งใช่ปะการหา area ใต้โค้งนะคะ แล้วก็ใส่ขอบเขตตั้งแต่ a ถึง x การใส่ขอบเขต a ในที่นี้คือเป็นการ fix fix ตำแหน่งของเอ่อตำแหน่งตั้งต้นของการหา area ใช่ปะแล้วก็ sub ด้วย x ทีหลัง เพราะงั้นด้วยความที่เราแทนค่า x เป็นขอบด้านบนของการ integrate เนี่ย แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย gx ของเราอะค่ะ มันก็จะติดตัวแปร x อยู่ ถูกไหมสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นฟังก์ชันนะคะ ที่ขึ้นกับตัวแปร x เนาะเพราะงั้นมาดูรูปนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้าสมมติเรามอง gx เนี่ย มันก็คือ area ใต้โค้งเอ่อ y ถ้า ft ใช่ปะเหนือแกน x ใช่ปะตั้งแต่เอ่อ a ถึง x นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ตัวเนี้ยเราสามารถขยับไปเรื่อยๆได้นะคะ มองเสมือนว่ามันเป็นตัวแปร แสดงว่าสุดท้ายแล้ว gx ของเราก็แค่ area ตรงนี้ค่ะ ที่มันขึ้นกับตัวแปร x นั่นเอง คือถ้ายิ่งขยับ x ไปเรื่อยๆเอ่อมันก็จะยิ่งเปลี่ยนเอ่อ area ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ คนนั้นแหละก็คือ g เป็นฟังก์ชัน g ที่ขึ้นกับตัวแปร x นะคะ ก็คือขอบเขตด้านบนของการหา area โอเคนะ อ่ะ fundamental theorem of calculus บอกว่าถ้าเรา define g แบบเนี้ย เอ่อ g ที่ได้เนี่ยจะเป็น continuous เอ่อ function นะคะ บนช่วงปิด ab นะคะ แล้วก็ differentiable บนช่วงเปิด ab ก็คือเอ่อเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะ บนช่วงปิด ab แล้วก็ diff ได้บนช่วงเปิด ab และที่สำคัญมากๆมากๆมากๆนะคะ ก็คือถ้าเราเอา g ที่ define แบบเนี้ยไป diff นะคะ มันจะมีค่ากลับเป็นฟังก์ชัน f ตัวเดิม พอ get ปะพูดง่ายๆก็คือเจ้าตัว f ของเราเนี่ยทำหน้าที่เป็น anti derivative ของฟังก์ชัน g prime นั่นเองนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็น anti derivative ของ g prime x โอเคนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเวอร์ชันที่เป็น area บ้างนะคะ เราบอกว่า เออเจ้าตัวสัญลักษณ์ integrate ตรงนี้เรา define ให้มันเป็น area ใช่ปะเออเพราะฉะนั้น area ตรงนี้ค่ะ เราสามารถมองได้ว่าถ้าเรามี f ที่เป็น anti derivative ของ f ตัวนี้ อ่ะเช่นพี่บอกว่า f ตัวนี้คือ f ใหญ่เนาะ เป็น anti derivative ของ f เล็ก เจ้าคนนี้เนี่ยก็จะยังมีค่าเท่ากับ fx ก็คือเอาขอบเขตด้านบนนะคะ มาใส่ใน anti derivative แล้วก็ลบด้วยขอบเขตด้านล่างนะคะ ที่เอามา เอ่อ ใส่ anti derivative ก็คือเหมือนกับว่าเรามี anti derivative function ก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่ x ด้านบนนะคะ แล้วก็ลบด้วยใส่ a ด้านล่างแบบนี้นะคะ เจ้าคนนี้มันก็จะกลายเป็นเอ่อ area under the curve ที่ติดตัวแปร x แบบนี้นะคะ สังเกตว่าถ้าสมมติเรา diff ปั๊บสองข้างอ่ะ diff f ใหญ่ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น f เล็กใช่ไหมคะ ก็คือตรงตาม fundamental theorem of calculus เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะอยู่ใน part ที่ สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดต่อ เดี๋ยวพี่ไป recall ให้นิดนึง โอเคนะ อ่ะ จริงๆ แล้วการค้นพบนี้เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะคะ โดยเอ่อนิวตันกับเอ่อชื่ออะไรนะ อ่านไม่ออก ต้องเป็นเอ่อ Leibniz something อ่ะ คนนี้นะคะ ก็คือแบบตอนแรกที่เขาค้นพบเอ่อเจ้าตัวเครื่องหมาย integrate เนี่ยเขา define ผ่านการหา area โดยการหั่น area เป็น rectangle ใช่ป่ะ เป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เอามา sum ใช่ไหม ก็คือเจ้าตัว integrate ตัวนี้มาจากลิมิตของการ take จำนวนช่องจำนวนสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เข้าใกล้ infinity ใช่ไหมคะ ก็คือ i ตั้งแต่หนึ่งถึง n ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เอาด้านด้านในเนี่ยมา sum คราวนี้เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าให้ลิมิตติด sum ตัวนี้มันกลายเป็น integrate ใช่ป่ะ fx dx อะไรก็ว่าไป ใครงงไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ ที่แบบ define integrate ครั้งแรกอะอันนี้คือสิ่งที่นิวตันเนี่ยทำขึ้นมา ก็คือบอกว่าไอ้เจ้าตัว integrate มันคือแบบให้เป็นคนนี้นะลิมิตของการ take n เข้าใกล้ infinity นะคะ แล้วก็ด้านในเป็นเอ่อ sum ของ area สี่เหลี่ยมเล็กๆ แต่คราวนี้เนี่ยความ amazing ของมันก็คือ ไอ้เจ้าตัว integrate ที่เรา define ขึ้นมาเนี่ย มันดันทำหน้าที่เสมือนเป็น inverse ของของการ diff อะ inverse ในที่ก็คือเป็นการกระทำที่มันตรงข้ามกันนะคะ เช่นพี่บอกว่าพี่มีเอ่ออะไรดี มี สอง แบบนี้ แล้วพี่ก็แบบบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ก็คือ สาม สี่ ห้า สี่ แล้วก็ห้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ การกระทำที่ตรงข้ามของมันก็คือ เอ่อ เอาสองเนี่ยมาลบด้วยหนึ่งไปเรื่อยๆ ใช่ปะก็คือพี่มองมาทางซ้ายใหญ่แค่นั้นเอง เห็นไหม ก็คือมองไปทางซ้ายแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าพี่มองอีกแบบนึงคือพี่เอาสองไปลบได้ใช่ไหมสองลบหนึ่งแล้วก็ได้หนึ่งใช่แล้วก็หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์เรามองเสมือนว่าการบวกหนึ่งกับการลบหนึ่งอ่ะมันเป็นการกระทำที่มันตรงข้ามกัน มันเป็น inverse function ซึ่งกันและกันนะ คราวนี้จริงๆแล้วหลักๆของ fundamental theorem of calculus part เนี้ยก็คือพยายามบอกเราว่าไอ้เจ้าตัว integrate ของเราเนี่ยมันดันเป็น inverse function ของเจ้าตัว diff พอดี เห็นปะก็คือถ้าเราเอา g นะคะไปเอ่อเอา g ที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยที่ได้มาจากการ integrate f ตัวเนี้ยถ้าเรา diff ตัวเนี้ยปั๊บอะ dy by dx ตัวเนี้ยมันจะมองเสมือนว่าเราไป cancel operator เนี่ยแล้วสุดท้ายจะเหลือแค่ f พอ get ไหมเมื่อมองเสมือนว่าแบบเป็นการกระทำที่มัน cancel กันได้นะคะ เพราะงั้นจำง่ายๆก็คือถ้าเราไป diff ปั๊บเนี่ย เวลา diff ชนกับ integrate ปั๊บอะค่ะ มันจะหายแค่นั้นเนาะ แต่ว่าอย่าลืมจำ detail นะคะ อันนี้คือเอ่อให้วิธีจำง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติเรา diff ปั๊บตัวเนี้ยมันก็จะกลายเป็น ft dt นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ a ถึง x นะคะ มันก็จะกลายเป็นเอ่อ f x แค่นั้นเลย เห็นไหมก็คือมองเสมือนว่าเอ่อ diff กับ integrate เนี่ยมัน cancel กันได้นะคะ มันมันเป็นเอ่อ inverse operator ซึ่งกันและกัน โอเคนะ อ่ะ คราวนี้เวลาทำโจทย์นะคะ อย่าลืมว่ามัน start ที่ a ตัวนี้ไม่ขึ้นกับค่า a เลยนะคะ จะเป็น a อะไรก็ได้ที่ fix มาเนาะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยว diff ปั๊บเนี่ย มันก็จะได้เป็นเจ้าตัว f เล็กตัวนี้เหมือนเดิม โอเคนะ ที่จริงๆแล้วที่เป็น a อะไรก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยพอ diff ปั๊บมันได้ศูนย์ไง เห็นปะก็จะเหลือแค่เจ้าตัว anti derivative นะคะ ก็คือ f เล็ก โอเค มา คราวนี้เวลาเราทำโจทย์นะคะ ให้ระวังเรื่องออขอบ x ตัวนี้นิดนึงนะคะ ถ้ามันเป็น x ก็สบายใจได้ ตอบได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นฟังก์ชันอื่นนะคะ จะต้องใช้ chain rule เข้ามาช่วย โอเคนะ อ่ะ มา เอ่อ โอเค ให้หา derivative ของ g นะคะ โดยที่ g คือ integrate ของเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็มาหาเลยนะคะ เอ่อ เจ้าคนนี้ก็คือ d by dx ของ integrate ศูนย์ถึง x นะคะ ก็คือ หนึ่งลบ t กำลังสอง dt นะคะ คราวนี้เวลาทำโจทย์ก็คือเช็คว่าตรงนี้เป็น x หรือยัง ถ้าเป็น x แล้วเรียบร้อย เราก็ cancel กันได้เลยใช่ไหมคือมองสมมติว่าตรงนี้ตัดกันนะคะ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้เนาะ ก็จะเหลือแค่ฟังก์ชันด้านในนะคะ ก็คือเป็น หนึ่ง ลบด้วย t กำลังสอง แต่ว่าฟังก์ชันด้านในตรงนี้ขอใช้เป็นตัวแปร x ละกันนะคะ ก็คือเป็น หนึ่งลบ x กำลังสอง ได้ไหมคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้น้องบางคนอาจจะงงระหว่าง t กับ x อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือชื่อตัวแปรเฉยๆนะ เช่นพี่บอกว่าพี่มี fx เท่า x บวกสอง หรือว่าจะมองว่าเป็น ft เท่ากับ t บวกสองก็ได้ จริงๆแล้วสองคนนี้มันคือสิ่งเดียวกันอะมันคือฟังก์ชันเดียวกัน เราแค่เปลี่ยนวิธีการเรียกเรียกชื่อตัวแปรเฉยๆ เพราะมันจะเป็น ft หรือ fx ตัวเนี้ยมันฟังก์ชันเดียวกัน พอ get เนาะแค่เปลี่ยนวิธีการเรียกชื่อตัวแปรเฉยๆนะคะ อันนี้จริงๆที่ต้องใช้เป็นตัวแปร t ก็เพราะว่าจะไม่ให้ซ้ำกับคนเนี้ยแค่นั้นเองเนี่ยมันงง อืม ก็ใช้ t ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวสุดท้าย sub x อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะงั้นอันนี้ตัดปั๊บก็เหลือแค่ฟังก์ชันตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าฟังก์ชันตรงนี้ขอใช้เป็นชื่อ x ละกันนะคะ อ่ะ คราวนี้มา สี่จุดหนึ่งสี่ นะคะ อย่าลืมนะเช็คขอบเฉยๆนะคะ อันนี้ขอบเป็น x ปั๊บก็หวานเจี๊ยบใช่ไหมตอบได้เลยนะคะ ก็คือ g prime x ก็คือ d by dx นะคะของฟังก์ชันนี้ แล้วก็เทียบ dt ใช่ไหมคะ อ่ะ นี่เช็คขอบปั๊บนะคะ x อย่างเดียวใช่ไหม แสดงว่าตัดได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนฟังก์ชันขอใช้เป็นตัวแปร x ก็พอนะคะ ก็เสร็จแล้ว อ่ะแต่ว่าเวลาเราไปทำโจทย์โดยเฉพาะที่เป็นข้อสอบหรืออะไรหรือ quiz อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ใช่เป็น x เฉยๆนะคะมันง่ายเกิน อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกเล่นนิดหนึ่งก็คือเปลี่ยนขอบของการ integrate นะคะก็คือแบบไม่ใช่ x แล้วแต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นใน x แทนนะคะแบบนี้อาจจะต้องใช้ chain rule มาช่วย เนาะใช้กฎลูกโซ่เข้ามาช่วยนะคะก็คือเดี๋ยวพี่จะให้เป็นตัวแปรใหม่ก่อนนะคะก็คือให้ u เป็น x กำลังสี่แสดงว่า du by dx ของพี่ก็คือ diff เทียบ diff เทียบ x ธรรมดานะก็คือตบสี่ลงมากำลังลดหนึ่งนะคะเป็น สี่ x กำลังสาม แสดงว่าเอ่อเจ้าตัว d by dx ของหนึ่งตัวนี้พี่เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเอ่อ เดี๋ยวนะขอเขียนโจทย์ก่อนแล้วกันแล้วก็ sec t dt ใช่ sec t dt คราวนี้สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูป u ได้ใช่ไหมคะก็คือมองเป็น d by du แทนนะคะแล้วก็เปลี่ยนหนึ่งเป็น u เนาะแล้วก็ sec t dt sec t นะคะแล้วก็ dt แล้วก็เอ่ออันนี้คือมองสมมติว่าเป็น diff นอกใช่ไหม diff นอกแล้วก็ diff ไส้ต่อนะคะก็คือคูณด้วย du by dx ต่อเห็นไหมก็คือใช้ diff นอกนะคะแล้วก็ diff ไส้เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น diff นอกก็คือเอ่อเป็น sec u ธรรมดาใช่ไหมคะด้วย fundamental theorem of calculus นะคะแต่เดี๋ยว sec u คนนี้ต้องไปคูณ diff ไส้ต่อนะคะก็คือ diff ไส้คือ สี่ x กำลังสามเนาะ อ่ะแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้อยากจะได้ตัวแปร u ใช่ไหมคะอยากจะได้เป็นตัวแปร x แสดงว่าเดี๋ยวเราแทนค่า u นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ขอย้าย สี่ x กำลังสามมาไว้ด้านหน้าเนาะแล้วก็ sec u ด้านหลังก็คือเป็น sec ของ x กำลังสี่นะคะก็เสร็จแล้ว โอเคนะให้ระวังนะคะเวลาที่ขอบไม่ใช่ x เฉยๆจะต้องใช้เป็นเอ่อ chain rule เข้ามาช่วยนะคะก็ธรรมดาเลยอะไปเซต u ให้เป็นตัวแปรใหม่เนาะแล้วก็ใช้ diff นอก diff ไส้ไส้ก็คือ u นั่นเอง อ่ะคราวนี้มาดูที่วุ่นวายนิดนึงนะคะ สี่จุดหนึ่งหก นะให้ fx เท่าคนนี้นะคะให้ gy เท่ากับ integrate คนนี้นะคะให้หา g double prime นะคะของ pi ส่วนหกเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหา g prime ก่อนนะคะ g prime ก็คือเดี๋ยวขอใช้เป็น g prime y นะคะเท่ากับ d by dy แล้วก็เอาด้านหลังมาเนาะเป็นสามถึง y นะคะแล้วก็ fx แล้วก็ dx อ่ะแสดงว่าตรงนี้เช็คตัวแปรนิดนึงตรงนี้ y ตรงนี้ y นะคะแสดงว่าตัดกันได้พอดีใช่ไหมก็จะเหลือแค่ f ของ y นั่นเองนะคะอันนี้เปลี่ยนจากตัวแปร x ให้เป็นตัวแปร y ด้วยโอเคแล้วตรงนี้ diff เทียบ y นะคะ อ่ะแต่ว่า fy ของเราก็คือโจทย์ให้มาแล้วใช่ไหมคะก็คือเดี๋ยวเราแทนลงไปใน fx นะคะตรงไหนเป็น x ตรงนั้นให้เปลี่ยนเป็น y เนาะก็คืออยากได้ f ในรูปของตัวแปร y นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เปลี่ยนขอบตรงนี้นะคะจาก sin x ให้กลายเป็น sin y แค่นี้โอเคเนาะอันนี้คือ fy อ่ะ แสดงว่า g double prime x เอ้ยขอโทษ g double prime y นะคะ ก็คือเอาเจ้าตัวเนี้ยมา diff อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น d by dy นะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง sin y หนึ่งบวก t square นะคะ แล้วก็ dt คราวนี้เช็คขอบเขตนิดนึงนะคะ ตรงนี้ y ตรงนี้ไม่ใช่ y ใช่ไหม แต่ว่าเป็นฟังก์ชันของ y นะคะ แสดงว่าเดี๋ยวจะต้องไปใช้ chain rule เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเซตตัวแปรใหม่นิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะให้ u เนี่ยเป็น sin y นะคะ แสดงว่า du by dy ของพี่ก็คือ diff sin ได้ cos ใช่ไหมคะ ก็คือ cos y เนาะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแปรก่อนดีกว่านะคะ ใช้เป็น d by du แทนนะคะ ก็คือเดี๋ยว diff นอกก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป diff ไส้ทิ้งนะคะ diff นอกขอใช้เป็นเปลี่ยนขอบเขตนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง sin y ก็กลายเป็น ศูนย์ ถึง u เนาะ แล้วก็ด้านในเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคูณด้วยเอ่อ du by dt อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ diff นอกนะคะ แล้วก็ไป diff ไส้ diff ไส้ก็คือ du เอ่อ du by ขอโทษต้องเป็น du by dy ดิ du by dy นะคะขอโทษไปเขียนตัวแปรทีแล้วแบบไปเผลอใส่ dt โอเค ก็คือ diff นอกนะคะ คือ diff ฟังก์ชันของนี้เนาะ แล้วก็ไปคูณด้วย diff ไส้นะคะ ก็คือ du by dy อ่ะ คราวนี้ก็เสร็จละ เอ่อ เช็คตัวแปรนะคะ ตรงนี้ u ตรงนี้ u ครบ แสดงว่าตัดได้พอดีนะคะ ก็จะเหลือแค่ฟังก์ชัน หนึ่ง บวกด้วย u กำลังสองนะคะ แล้วก็คูณด้วย diff ไส้ diff ไส้ก็คือ cos y โอเคนะ สุดท้ายเปลี่ยนตัวแปรกลับนะคะ กลายเป็น square root หนึ่ง บวกด้วย u ก็คือ sin y กำลังสองใช่ แล้วก็คูณด้วย cos y นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เอ่อติด y เนาะ โจทย์อยากได้ g double prime ของ pi ส่วนหกนะคะ ก็แค่แทน pi ส่วนหกลงไป ก็จะเป็น square root หนึ่ง บวกด้วย sin pi ส่วนหกกำลังสองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคูณด้วย cos y ก็คือ cos pi ส่วนหกโอเค อ่ะ คราวนี้ก็ที่เหลือคิดเลขนะคะ sin pi ส่วนหกก็เป็น เอ่อ sin pi ส่วนหกก็คือ sin สามสิบเนาะ sin สามสิบกำลังสองก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองใช่ไหมคะหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะ แล้วก็ cos pi ส่วนหกก็คือ cos สามสิบเนาะ root สามส่วนสองนะคะ สุดท้ายจะได้เป็น root ห้าส่วนสี่ใช่คูณ root สามส่วนสองอ่ะก็คือเป็นเอ่อ root ห้าส่วนสองคูณด้วย root สามส่วนสองใช่ไหมสุดท้ายต่อ root สิบห้าส่วนสี่นะคะ ก็เสร็จแล้วอย่าลืมนะ เช็คขอบนะคะ ถ้า diff ตรงนี้ตัวแปรตัวแปรเดียวกันกับตรงนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเป็น y ก็ตรงนี้ y เฉยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันของ y ก็คือจะต้องไปเซตเป็น chain rule เนาะแบบนี้นะคะ ให้ระวังขอบนะ